แม่โบคะลูกเป็นน้ำมูกไม่หายเลยค่ะทำไงดีสมมุติว่า ลูกค่ะเป็นเบบี
หยดน้ำเกลือได้
ถ้าลูกโตขึ้นมานิดนึงคอชันแข็งล้างจมูกให้ลูกได้แต่เหนือสิ่งอื่นใด
ต้องดูด้วยนะ
มันมีปัจจัยกระตุ้นอะไรที่ทำให้
เป็นหวัด
น้ำมูกครืดคราดไม่หายสักที
ถ้าสมมุติว่า
ที่บ้าน เด็กอ่อนจะต้องไม่มีฝุ่นการที่มีฝุ่นหรือว่าอาจจะมีแมลงสาบหรืออะไรปัจจัยกระตุ้น
ทำให้มีการสร้าง
หลั่งของน้ำมูกได้หรือบางคนก็คว้าเอาแป้งฝุ่นมาเล่นฝุ่นฟุ้งเต็มไปหมดเลยการที่แบบเป็นแป้งฝุ่นและฝุ่นฟุ้งเด็กสูดดมเข้าที่ทางเดินหายใจก็อาจจะยิ่งถังน้ำมูกมาเพิ่มเยอะได้เรื่องของควันธูปหรือเผานะคะใดๆก็ตามแต่ควันมลพิษต่างๆเหล่านี้ค่ะเหล่านี้อาจจะกระตุ้นทำให้เกิดมีอาการคือแบบหลั่งน้ำมูกเกิดขึ้นได้หรืออากาศที่เย็นนะหรือว่าอากาศที่มันแห้งก็อาจจะกระตุ้นทำให้น้องค่ะมีการหลั่งของน้ำมูกได้เพราะฉะนั้นคือในเบื้องต้นเอง surrounding หรือว่าสิ่งแวดล้อมค่ะก็จะต้องดูแลให้มันไม่มีปัจจัยกระตุ้นที่ทำให้เกิดน้ำมูกด้วยนะเราจะต้องมีการหยดน้ำเกลือล้างจมูกควบคู่กับการลดปัจจัยกระตุ้นทุกอย่างสวมใส่เสื้อผ้าให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายลูกถ้าเปิดแอร์ก็จะต้องเปิดนะคะที่มากกว่า 25 26 27 องศาเซลเซียสขึ้นไป หลีกเลี่ยงการเปิดพัดลมจอตกโดนตัวลูกหลีกเลี่ยงการเปิดแอร์นะคะที่ตกจ่อโดนตัวลูกนะคะก็จะช่วยทุเลาได้เด็กเนี่ยจะเป็นหวัดได้ถามว่าถ้าสมมติว่าเป็นหวัดเป็นไข้หวัดเนี่ยจะเป็นประมาณน้อยสุด 5-7 วันมากสุดคือประมาณอาทิตย์ถึง2อาทิตย์ตีไปง่ายๆคือเลขกลมๆเด็กจะเป็นหวัดประมาณ 1-2 อาทิตย์ถ้าว่า
เป็นมากกว่า 2 อาทิตย์และอาการหวัดไม่ดีขึ้น
ไม่ทุเลาและน้องดูเป็นมากขึ้นน้องมีไข้น้องซึมน้องกินนมได้ลดน้อยลงน้องหายใจเสียงดังหรือว่าน้องหอบเหนื่อยอย่างไรแนะนำว่าอาจจะต้องมีการแบบพาน้องไปตรวจซ้ำ